ไม่ใช่แผนที่เพียงหนึ่งผู้คน 16 บวก ไม่ใช่เพื่อคนจิตใจอ่อน สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับ เกม miniworld map ที่มีความสยดสยอง The Silent อะไรก็ไม่รู้ละแปลไทยแปลว่า ไม่มีเสียงอะไรก็ไม่รู้นะคะ ท่านผู้ชมเราไปเล่นเกมกันเลย มา ถ้า ผมเตือนเอาไว้แล้วนะ ถ้าทุกคนเป็นโรคหัวใจ อย่าดูคลิปนี้ อย่าหาว่าไม่เตือนเป็นสถานที่ที่ไม่มีคน แต่ผมก็ไม่รู้นะ ว่าเกมนี้จะน่ากลัวหรือเปล่าผมเตือนเอาไว้ก่อนเท่านั้นแหละ เพราะเกมมันเตือนอะนะ อุ้ย เราได้กุญแจมาเอาไว้ทำไรปฏิสัมพันธ์ อุ้ย เอาวะปลดล็อกประตู เฮ้ย ฉันต้องการกุญแจ แล้วไหนล่ะกุญแจ ไม่มีอ่ะ อันไหนอะไร มันเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆราวกับว่าที่นี่ไม่ใช่โลกอีกต่อไป ก็ใช่แล้วเพื่อน ไอ้บ้าที่ไหนมันเหมือนไม่ใช่โลกนะทุกคน เนี่ยดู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  อะไรมันจะมืดมัวขนาดนี้ มันไม่ใช่โลกแน่ๆ เราอยู่ที่ไหน อุ้ย เราไปต่อ อุ้ย เอาว่า นี่เดินแบบยี่ที่ต่อเฮ้ย ตัวอะไร ไอ้ขาแมงมุม เดิน โอ้ เราออกมานอกที่นี่แล้ว ดูเหมือนว่าเราไม่เจออะไรนะ Ice Cream Factory 100 เมตร โอ้โห ใครจะเดินถึงวะ โอ้มีกด Q ให้วิ่งด้วย กด R กด R ย่อง โหทุกคนที่นี่ อุ้ย ตัวอะไรน่ะ มันคืออะไร เข้าไปได้ไหม เข้าไปไม่ได้ อะไรน่ะ มันมีอะไรผุดขึ้นมา อุ้ย มันเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้วกับนี่ไม่ใช่โลกอีกต่อไป ทางเลือกตัดสินทุกอย่างกลับมาดีกว่า อุ้ยตัวอะไร โอ้ย จบ 13 จบไม่ดี โอ้ ผมโดนไอ้นั่นมันฆ่าตายอะทุกคน โอเคฮะ เราตาย ผลสรุปคือเราตาย โอ้ เกมนี้เป็นเกมที่ดีแต่เรามาเล่นกันอีกทีกันเถอะ เพราะว่ามันจบสั้นเกินไป ดูคลิปสิยาวไม่ถึง 10 นาทีด้วยซ้ำอะนะ อุ้ยเกมอินฟราเรดไม่เยอะซะด้วย อุ้ย เออรู้แล้วนะ 16 บวกไม่ใช่เป็นคนใจอ่อน ใจอ่อนคืออะไรอะคือใจอ่อนให้กับผีเหรอ อุ้ยเรา นี่เราให้กดไลค์เลย เอาคืออะไร ผมกดเลิก ผมกดเลิกแล้วผมเอามาเลยอะไรเนี่ย อะไรมา เราจะไม่เสียเวลาอีกแล้ว ก็ดูนมาสิ สวมหูฟังเพื่อประสบการณ์ที่ดีที่สุด หมายเหตุผู้ที่เล่นเพียงหนึ่งคน 16 บวกไม่ใช่เพื่อคนใจอ่อน กำลังโหลด บทที่ 1หรือบทที่ 2ดีเรายังเล่นบทที่ 1ไม่จบเลยนะ13 มีนาคม 2519 ในสถานที่ที่ไม่มีคน โอเค หยิบกุญแจมา ปฏิสัมพันธ์ มันเริ่มแปลกๆเรื่อยๆแล้วก็ว่าไม่ใช่โลกอีกต่อไป โอ้ น่ากลัว น่ากลัว ไป ไปเถอะ โอ้ เรามาที่เดิมแล้ว อุ้ย เรามาแล้ว โอ้ เราวิ่งกันเถอะ ทุกคน ที่นี่มันไม่ใช่โลกแน่ๆเลย ที่นี่โอ้มันมาอีกแล้ว ไปกันก่อนเถอะ มันเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่านี่ไม่ใช่โลกอีกต่อไป ใช่ ทุกคนรู้ ไปต่อ โอ้ มันมีเลือด โอ้โห เราต้องไปสินะ เราต้องไปสินะ ย่องเลย ผมดูเหมือนว่า มีคนกำลัง โอ้ อะไรสำคัญมากผู้ชาย สำคัญมากเหรอ ผู้ชาย อุ้ย อะไรสำคัญมาก ผู้ชาย ฮะ ซาร่า อะไรสำคัญมากผู้ชาย อะไร จะพูดอะไรกันอะ อะไรสำคัญมากผู้ชาย อะไรสำคัญมากผู้ชายอะ อะไรสำคัญมากผู้ชาย มันพูดคำแบบเดิมอย่างนี้ฆ่าตายเลยดีไหม อะไรสำคัญมากผู้ชาย อะไรสำคัญมากผู้ชาย ดูเหมือนมันจะพูดตามเราหรือเนี่ยนะ โอ้ อะไรสำคัญมากผู้ชาย อุ้ย ฆ่าอี เอ้า โอ้ โอ้ย ไอตัวอะไรเนี่ย เราไปกันเถอะ อุ้ยติดศพ จู่ๆอะไรสำคัญมากผู้ชายคืออะไร อะไรสำคัญมากผู้ชาย อะไรสำคัญมากผู้ชาย ค้นหาและเผาสี่ส่วนของซาร่า กด F เพื่อหลบหนี หากคุณได้ยินเสียงระฆังต้อนผ้าให้เร็วที่สุด เผาเลย เผา โอเค เราเผาแล้ว ดูบนท้องฟ้าสิ อุ้ย ปติดหลบหนี เฮ้ย มีเสียงเดิน โอ้ย โอ้ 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 ตัวอะไรวะน่ะ โอเค มันไปแล้ว เดี๋ยวนะ เรายังถือร่างซาร่าอยู่เลย เผาซาร่าสิ โอ้ย เอ้า คุณตายแล้วโดยร่างของซาร่า คือฟื้นฟู คุณต้องการจะฟื้นคืนชีพ โอ้โห กินตังไป 20 มินิคอย บ๊ายบายครับทุกคน เราต้องไปกันแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อ EP หน้า ไม่ก็ไม่เล่นเลย บ๊ายบายทุกคน